หากคุณเป็นมือใหม่ที่คิดจะเริ่มต้นทำธุรกิจ เรื่องที่คุณควรทำเป็นอันดับแรกก็คือ การเรียนรู้การทำธุรกิจจากข้อผิดพลาดของคนอื่นครับ เพราะนั่นจะทำให้คุณไม่ต้องเสียเวลาลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง มันจะช่วยลดระยะเวลาและค่าใช้จ่ายในการลงทุนของธุรกิจคุณได้มากเลย ซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ เมื่อไหร่ที่ธุรกิจเกิดปัญหาหรือข้อผิดพลาดขึ้นมา มันอาจหมายถึงชื่อเสียงความสัมพันธ์หรืออะไรอีกหลายหลายอย่างที่คุณต้องเสียไป และนี่คือ แปด สิ่งที่คนทำธุรกิจมือใหม่มักพลาดจากหนังสือเจ๊งในกระดาษครับ ข้อที่หนึ่ง ไอเดียธุรกิจที่ไม่เวิร์ก เรามักจะคิดเข้าข้างตัวเองแล้วก็มองธุรกิจในอนาคตของเราในแง่ดีเกินไปครับ ว่าเราเนี่ยชอบสิ่งนี้ลูกค้าก็น่าจะชอบเหมือนกัน คิดว่าจะมีลูกค้าเต็มร้านในทุกๆวัน ทั้งที่บางครั้งเนี่ยราคาของเราก็ไม่ได้ตอบโจทย์กับลูกค้าในละแวกนั้น หรือคิดว่าทำเลที่เราเลือกนั้นเนี่ยมันดีแล้ว และลูกค้าก็ไม่น่ามีปัญหาในการเดินทางมา หรือแม้กระทั่งเราไม่รู้เลยว่ารายได้ที่เราได้จากการขายของเพียงพอกับค่าเช่าที่มันแสนแพงหรือเปล่า ซึ่งทั้งหมดนี้ครับส่วนใหญ่เราสามารถสำรวจการตลาด หรือว่าทำการบ้านก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไปได้ทั้งนั้นครับ แต่นี่ก็คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่เลือกที่จะไม่ทำ และก็ตัดสินใจทุ่มเงินที่มีแล้วไปลุ้นเอาดาบหน้า สุดท้ายก็ตายเอาดาบหน้าจริงๆครับ ตายจริงๆนะ ไม่ใช่ตายเอาดาบหน้า ต่อไปข้อที่สองครับคือลงทุนมากกว่าที่ตั้งใจไว้ครับ เกือบทั้งหมดของผู้ที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจนะครับ มักจะเตรียมเงินทุนไว้ก้อนหนึ่งครับ แต่สุดท้ายเนี่ยก็มักจะลงเอยด้วยการลงทุนมากกว่าที่ตั้งใจไว้ในตอนแรกเสมอเลย ไม่ว่าจะเป็นด้วยสาเหตุลืมคิดค่ามัดจำพื้นที่ต้องจ่ายค่าเช่าระหว่างช่วงที่ตกแต่งร้าน เพราะว่าในช่วงที่ตกแต่งร้านเนี่ยเรายังเปิดร้านไม่ได้ยังไม่มีรายได้เข้ามา หรือว่าค่าออกแบบแล้วก็ค่าที่ปรึกษาต่างๆ หรือแม้กระทั่งค่าอุปกรณ์ที่เพิ่มขึ้นจากการวางแผนที่ไม่ครอบคลุมตั้งแต่แรก ดังนั้นครับเราเนี่ยจำเป็นต้องมองให้มันรอบด้าน แล้วคิดให้ครบทุกมุมในเรื่องต่างๆที่เราต้องลงทุนครับ ทั้งในส่วนของต้นทุนที่จับต้องได้ครับ เช่นค่าก่อสร้าง ค่าตกแต่ง ค่าอุปกรณ์ ค่าวัตถุดิบตั้งต้น หรือว่าค่าระบบวิศวกรรม หรือว่าจะเป็นต้นทุนที่มันจับต้องไม่ได้ครับ เช่นพวกค่ามัดจำพื้นที่ ค่าออกแบบ ค่าที่ปรึกษา ค่าการตลาดก่อนการเปิดร้าน ค่าจ้างพนักงานก่อนเปิดร้าน รวมไปถึงค่าใช้จ่ายต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น ซึ่งเรื่องพวกนี้ครับ คุณต้องรอบคอบแล้วก็เตรียมพร้อมกับมันครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเงินทุนที่คุณตั้งใจเอาไว้เนี่ยมันจะไม่พอครับ สุดท้ายคุณต้องลงทุนมากกว่าที่ตั้งใจไว้ ซึ่งไอการลงทุนที่มากกว่าที่ตั้งใจไว้เนี่ยมันไม่ติดหรอกครับ มันติดตรงที่ถ้าคุณลงทุนไปหมดตัวแล้วอ่ะ หมดกระเป๋าแล้ว แล้วสุดท้ายมันไม่พอ แล้วในจังหวะนั้นอ่ะ คือคุณลงทุนไปแล้วไง คุณล้มเลิกตรงนั้นไม่ได้แล้ว คุณต้องทำไงครับ คุณต้องไปกู้ ต้องไปยืม ต้องไปอะไร และถ้าเจ๊งขึ้นมา คุณก็จะล้มแล้วก็เป็นหนี้ท่วมหัวครับ ดังนั้นครับ คิดเรื่องต้นทุนให้มันดีตั้งแต่แรกครับ ข้อที่สามครับ คือคุณลืมคิดถึงต้นทุนแฝงครับคนที่เริ่มต้นธุรกิจโดยเริ่มต้นจากการทำที่บ้านตัวเองเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องที่ น่ากลัวครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยคิดว่าเออเรามีบ้านอยู่แล้วก็ไม่ต้องเสียค่าเช่า เฮ้ยเรามีพี่น้องมาช่วยงานก็ประหยัดค่าแรงนี่หว่า หรือว่าเราสามารถไปส่งสินค้าด้วยตัวเองได้ในช่วงแรก แล้วก็เราก็คิดว่าเฮ้ยไอ้กำไรที่มันได้จากตรงนั้นเนี่ยที่มันหักจากต้นทุนสินค้าอย่างเดียว คือกำไรที่แท้จริงของธุรกิจ แต่ในความเป็นจริงแล้วครับ เหล่านี้คือต้นทุนที่เราต้องเอามาคิดในต้นทุนทั้งหมดด้วยครับ ทั้งค่าแรงพนักงาน ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าเช่าพื้นที่ ค่าขนส่ง หรือแม้กระทั่งเงินเดือนของตัวเอง คือคุณต้องคิดตั้งแต่แรกครับ ถ้าคุณมีบ้านของตัวเองอย่างน้อยครับ คุณจะต้องมีบัญชีบัญชีหนึ่งแล้ว ธุรกิจของคุณเนี่ยต้องจ่ายค่าเช่าครับ ซึ่งไอ้ค่าเช่าเนี่ยเป็นรายได้ส่วนบุคคลของคุณ ไม่ใช่รายได้ของร้าน เนี่ยครับ มันต้องคิดตั้งแต่แรกครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่บอกว่าเราก็มีที่อยู่แล้วเราไม่ต้องเช่า แล้วก็ที่เหลือคือกำไรมันไม่ใช่ครับ คำถามคือถ้าเราไม่คิดตั้งแต่แรกเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ คือมันจะเกิดขึ้นในกรณีที่ธุรกิจของคุณจะขยายตัวครับ เช่น สมมุติว่าคุณเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว คุณก็ใช้บ้านตัวเองเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วมันขายดีมากเลย คุณอยากจะขยายสาขา ทีเนี้ยพอคุณขยายสาขาคุณใช้บ้านตัวเองไม่ได้แล้ว คุณก็จะต้องไปเช่าบ้านมา ไปเช่าร้านมา ไปเช่าหน้าร้านถูกไหมครับ พอคุณเช่าหน้าร้านเนี่ย คุณคิดก๋วยเตี๋ยวราคาเดิมไม่ได้ เพราะว่ามันจะมีเรื่องของค่าเช่าด้วย ถ้าคุณคิดราคาเดิมแบบที่คุณใช้บ้านตัวเองทำร้านเนี่ย สุดท้ายแล้วครับกำไรมันจะไม่เหลือ แล้วพอกำไรไม่เหลือคุณก็ต้องขึ้นราคา พอขึ้นราคาปุ๊บลูกค้าก็จะรู้สึกว่า อ้าว ทำไมตอนนั้นกินเท่านี้ ตอนนี้กินเท่านี้ โอ๊ย ไม่กินแล้วดีกว่า หรือว่าถ้าคุณไปขึ้นราคาแค่สาขาเดียว ลูกค้าก็จะรู้สึกว่า อ้าว ทำไมแต่ละสาขาเนี่ยมันราคาไม่เท่ากัน สุดท้ายครับ มันอาจจะล้มไม่เป็นท่าก็ได้ หรือว่าถ้าวันหนึ่งครับ ตอนแรกคุณก็เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแหละ แล้วคุณก็ให้ลูกมาเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยว คุณก็ให้น้องไป ซื้อไก่ที่ตลาด หรือว่า หรือว่าคุณให้แม่มาคอยนั่งแคชเชียร์ แต่พอสุดท้ายครับ พอคุณขยายสาขาเนี่ย แม่ของคุณเนี่ยมันมีคนเดียว ลูกของคุณก็อาจจะไม่ได้มีเยอะ แล้ววันหนึ่งเขาก็ต้องโตขึ้น พอคุณต้องจ้างคนขึ้นมา มันก็จะเป็นต้นทุนอีก พอมันเป็นต้นทุนทีนี้แหละครับ คุณก็จะรู้สึกว่า อ้าว ทำไมทำแล้วมันไม่มีกำไรครับ และสุดท้ายครับ มันอาจจะทำให้คุณเนี่ยขาดทุนในท้ายที่สุดครับ ต่อไปข้อที่สี่ครับ คือลืมเผื่อต้นทุนด้านการตลาดครับ ช่วงแรกที่เราเริ่มต้นทำธุรกิจครับ เรามักจะใช้เครือข่ายเพื่อนเราครับ หรือว่าคนรู้จักเราในโซเชียลมีเดียในการขายของให้ครับ แต่พอวันหนึ่งที่เราอยากจะให้ธุรกิจของเราเนี่ยมีคนรู้จักมากขึ้น หรือว่าขยายการรับรู้ออกไปในวงกว้าง มันจำเป็นต้องมีการโฆษณาไม่ว่าจะเป็นการยิง ad การจ้างอินฟลูเอนเซอร์ รวมไปถึงการต้องไปอยู่ในทุกแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับล้วนเป็นต้นทุนการตลาดที่เพิ่มสูงมากขึ้นเรื่อยๆ นี่ยังไม่นับรวมพวกค่ายิง ad ในทุกๆแพลตฟอร์มที่นับวันเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆครับ ค่า ad เนี่ยไม่มีทางที่จะถูกลงครับ เพราะว่าถ้าเราอยากให้คนเห็นเราเยอะเนี่ยเราก็ต้องเสียต้นทุนส่วนนี้เยอะตามครับ ฉะนั้นครับเราควรเผื่องบประมาณการตลาดเอาไว้ตั้งแต่เริ่มต้นธุรกิจครับ ซึ่งในแต่ละธุรกิจเนี่ยมันก็จะมีสัดส่วนต้นทุนการตลาดที่มากน้อยแตกต่างกันครับ โดยในบางธุรกิจเนี่ยต้นทุนการตลาดอาจจะสูงถึง สาม สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เลยครับ เช่นธุรกิจอาหารเสริมหรือว่าธุรกิจเกี่ยวกับความสวยความงามพวกนี้ครับ ต้นทุนการตลาดเนี่ยบอกเลยว่าแทบจะสูงมากครับ บางเจ้าที่เป็นแบรนด์ใหม่ๆเนี่ยสูงถึง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เฉพาะค่ายิงแอดค่าการตลาด คือ margin ครับ หรือว่ากำไรเนี่ยมันเหลือน้อยมากๆเลย ต่อไปข้อที่ห้าครับคือโครงสร้างต้นทุนเนี่ยมันผิดตั้งแต่ต้นครับ การทำธุรกิจเนี่ยเราต้องเข้าใจ business model ของแต่ละธุรกิจนะครับ เพราะในแต่ละธุรกิจเนี่ยมันมีโครงสร้างต้นทุนที่ไม่เหมือนกันครับ บางธุรกิจอาจจะมีต้นทุนสินค้าแล้วก็ค่าเช่าที่ถูกครับ แต่ก็มีต้นทุนค่าการตลาดที่สูงเช่นกันครับ เช่นพวกธุรกิจเครื่องสำอางอาหารเสริมที่ผมได้พูดไปนะครับ ในขณะที่บางธุรกิจเนี่ยอาจจะมีต้นทุนค่าสินค้าแล้วก็ต้นทุนค่าเช่าที่สูง แต่ต้นทุนการตลาดกลับถูก เช่นพวกร้านอาหาร เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าคนเนี่ยเน้นมาใช้บริการหน้าร้านมากกว่า Delivery ยังไงครับ ดังนั้นครับ ก่อนที่คุณจะลงทุนในธุรกิจไหน ต้องถามตัวเองก่อนว่า เฮ้ย เราเข้าใจโครงสร้างต้นทุนหรือว่าปัจจัยที่จะมีผลต่อการขายมากน้อยเพียงใด เพราะถ้าเกิดเราไม่สามารถที่จะเข้าใจโครงสร้างต้นทุนในธุรกิจนั้น เราอาจจะวางสัดส่วนโครงสร้างต้นทุนผิด จนทำให้ธุรกิจขาดทุนทั้งที่ขายดีก็เป็นได้ครับ ต่อไปข้อที่หกครับคือ คิดว่าสินค้าของตัวเองเนี่ยขายได้กับทุกคน คนที่คิดแบบนี้ครับส่วนใหญ่มักจะไปไม่รอดหรอกครับ เพราะมันเป็นการทำธุรกิจที่ไม่มีเป้าหมายครับ เหมือนกับเราปิดตายิงปืนนะครับ มันอาจจะถูกเป้า แต่ก็ต้องใช้ลูกปืนจำนวนมากครับ ถ้าเรามีเป้าหมาย เราก็แค่เล็งแล้วก็ยิงเท่านั้นเองครับ โอกาสที่จะเข้าเป้าก็มีมากกว่าแน่นอนครับ คือคุณต้องเข้าใจก่อนว่าคนเราเนี่ยมีความชอบที่ต่างกัน มีอายุที่ต่างกัน มีพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่ต่างกัน พ่อแม่เลี้ยงมาต่างกันครับ คือร้อยพ่อพันแม่ครับ ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะกำหนดกลุ่มลูกค้าให้เฉพาะเจาะจงได้ ก็จะทำให้เราบริหารธุรกิจของเราได้สอดคล้องกับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเราได้มากขึ้นครับ คือคุณอย่าลืมว่าบางคนเนี่ยซื้อของเพราะว่าประโยชน์ในการใช้งาน แต่บางคนเนี่ยซื้อของเพราะว่าอารมณ์ความรู้สึกครับ เมื่อเราเข้าใจในสิ่งเหล่านี้ครับ เราก็จะสามารถวางแผนการตลาดและใช้สื่อให้เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายของเราได้มากขึ้นครับ ต่อไปข้อที่เจ็ดครับคือขาดจุดขายที่แตกต่างครับ คือถ้าสินค้าหรือว่าบริการของเราเนี่ยมันไม่มีความแตกต่างหรือว่ามันไม่มีจุดเด่นที่ดีกว่าคู่แข่งเลยเนี่ยมันจะมีประโยชน์อะไรครับที่ลูกค้าต้องเสียเวลามาจ่ายเงินซื้อเราครับ เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยมันมีสินค้าแล้วก็บริการที่คล้ายกัน วางขายหรือว่าให้บริการเป็นตัวเลือกให้กับลูกค้าเนี่ยมากมายเต็มไปหมดครับ และทุกเจ้าเนี่ยก็ล้วนงัดจุดเด่นจุดขายของตัวเองเนี่ยออกมาสู้ตลอดเวลา แล้วอย่าบอกนะครับว่าจุดขายของเราคืออาหารอร่อยเราตั้งใจในผลิตภัณฑ์ของเราเรามีบริการที่ดี เรามีความจริงใจ เพราะว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยครับมันเป็นมาตรฐานของธุรกิจที่จำเป็นต้องทำอยู่แล้วครับ มันคงไม่มีใครหรอกครับบอกว่าเฮ้ยเราเนี่ยบริการดีนะ แต่ว่าอาหารของเราก็รสชาติงั้นๆ คือมันไม่มีแบบนี้ครับ ยกตัวอย่างเช่นบางคนเนี่ยเขาทำร้านเบเกอรี่ครับ ซึ่งการทำร้านเบเกอรี่ที่บอกว่าเอ้ยเค้กของเราสดใหม่ออกจากเตาสะอาดและมีความตั้งใจใส่ใจคือมันไม่ได้ครับ คือมันต้องสร้างจุดขาย ซึ่งจุดขายนั้นต้องแตกต่างครับ เช่นเฮ้ยบางคนเนี่ยอาจจะทำสินค้าที่หน้าตาแปลกๆออกมาครับ เช่นเค้กคางคก เค้กตุ๊กแกเนี่ย หรือว่าบางคนก็ทำร้านอาหารครับ ก็สามารถสร้างจุดขายด้วยชื่อเมนูอาหารที่มันแปลกๆ หรือบางคนก็สร้างจุดขายด้วยการ สร้างเครื่องแต่งกายของพนักงานที่มันแปลกๆครับหรือว่าการบริการหรือว่าให้พนักงานออกมาเต้นในช่วงพีคของวันครับหรือว่าคุณเห็นไหมใน TikTok เนี่ยที่ผมเห็นอยู่ก็คือว่ามันมีร้านร้านหนึ่งที่เสิร์ฟแบบสมัยอยุธยาครับคือเสิร์ฟน้ำก็แบบว่าเอ้ยขอเดชะเนี่ยเรามาเสิร์ฟน้ำอะไรคุณไปดูนะผมเห็นแล้วโอ้โหตลกมากเนี่ยครับคือจุดขายซึ่งทำให้คนเนี่ยเอาไปทำคอนเทนต์แล้วมันก็จะไวรัลก็เป็นการตลาดได้อีกครับแต่ครับมีแต่ คุณอย่าลืมว่าจุดขายที่เป็นกระแสเหล่านี้เนี่ยมันมาไวไปไวครับคือถ้าเราอิงอยู่กับกระแสมากเกินไปเราจะเหนื่อยมากครับอย่างเช่นการเสิร์ฟแบบอยุธยาที่ผมพูดเมื่อกี้ครับคือเขาสามารถสร้างจุดขายที่แตกต่างได้เพราะว่ามันมีกระแสเรื่องของละครพรหมลิขิตถ้าละครพรหมลิขิตเนี่ยจบไปบริบูรณ์ไปสักวันหนึ่งครับคนก็จะไม่สนใจจุดนี้เขาก็จะไปสนใจกระแสอื่นที่มันมาใหม่อีกซึ่งการที่คุณทำจุดขายตามกระแสเนี่ย คุณจะเหนื่อยครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณจะต้องสร้างกระแสใหม่ๆตลอดเวลาดังนั้นครับจุดขายที่แตกต่างเนี่ยมันควรจะเป็นจุดขายที่ไม่ได้เป็นกระแสครับคืออาจจะมีส่วนหนึ่งครับที่อิงกระแสบ้างครับแต่คุณก็จะต้องมีสิ่งหนึ่งครับที่เป็นจุดขายที่มันเป็นแบบเขาเรียกว่า signature คือมีเฉพาะร้านคุณเท่านั้นคือคนต้องมาร้านคุณเท่านั้นถึงจะเห็นสิ่งนี้ครับ ดังนั้นครับเราต้องเข้าใจกลุ่มเป้าหมายให้ดีครับว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรเขาอยากทำอะไรบ้างเมื่อมานั่งในร้านของเราเผลอๆครับคุณอาจจะต้องรู้ไปจนถึงไลฟ์สไตล์ของกลุ่มเป้าหมายของคุณด้วยเช่นกันครับและข้อสุดท้ายครับข้อที่แปดคือเลือกหุ้นส่วนผิดครับเรื่องนี้เนี่ยถือเป็นหนึ่งในเรื่องคลาสสิกในการทำธุรกิจเลยครับโดยเฉพาะคนที่ไม่เคยทำธุรกิจมาก่อนเพราะมักคิดว่าการทำธุรกิจนี่มันมีหลายเรื่องที่ต้องทำการมีหุ้นส่วนเข้ามาช่วยโดยเฉพาะเพื่อนสนิทหรือว่าคนในครอบครัวเนี่ยอย่างน้อยมันก็น่าจะช่วยแบ่งเบาภาระไปได้และคงจะไม่ทะเลาะกันหรอกเพราะว่ายังไงก็เป็นเพื่อนสนิทอะรู้จักสนิทสนมมานานยังไงก็เป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเฮ้ยไม่ทะเลาะกันหรอกซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยปัญหาเรื่องหุ้นส่วนในการทำธุรกิจส่วนใหญ่ก็ล้วนเกิดกับคนในครอบครัวหรือว่าเพื่อนสนิทกันมานานนี่แหละครับเพราะว่าอย่าลืมครับว่าต่อให้รู้จักมานานแค่ไหนแต่ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องงานครับเรื่องเงินเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครครับหลายคนเนี่ยมีนิสัยเป็นมิตรเข้ากับคนง่ายไปไหนใครก็รักแต่เขาอาจจะไม่มีความรับผิดชอบในเรื่องงานก็ได้ครับหรือว่าหลายคนเนี่ยอาจจะเก่งเรื่องงานครับแต่กลับมีนิสัยชอบออกคำสั่งไม่ฟังเสียงของหุ้นส่วนคนไหนเลยและสุดท้ายก็ต้องลงเอยด้วยการทะเลาะและแยกทางกันถ้าโชคดีเนี่ยก็ยังอาจจะรักษาความสัมพันธ์ส่วนตัวเอาไว้ได้แต่ในหลายๆเคสเนี่ยมันมักจะลามไปจนกระทบกับความสัมพันธ์ส่วนตัวและเลิกข้องเกี่ยวกันไปเลยก็มีครับสรุปครับแปดสิ่งที่คนทำธุรกิจมือใหม่เนี่ยมักจะทำพลาดกันครับข้อที่หนึ่งครับคือไอเดียธุรกิจมันไม่ work ข้อสองครับคือลงทุนมากกว่าที่ตั้งใจไว้ครับข้อสามครับลืมคิดถึงต้นทุนแฝงข้อสี่ครับลืมเผื่อต้นทุนด้านการตลาดข้อห้าครับโครงสร้างต้นทุนผิดตั้งแต่ต้นข้อหกคิดว่าสินค้าตัวเองเนี่ยมันขายได้กับทุกคนครับข้อเจ็ดครับ ขาดจุดขายที่แตกต่าง และข้อ แปด ครับ เลือกหุ้นส่วนผิดครับ และสุดท้ายนี้ครับ ถ้าคุณอยากจะรู้วิธีการเตรียมตัวก่อนการทำธุรกิจเนี่ย ผมแนะนำให้ไปอ่านในหนังสือเจ๊งในกระดาษครับ นี่คือหนังสือที่จะทำให้คุณเจ๊งในกระดาษ จะได้ไม่เจ๊งในชีวิตจริง ของพี่ต่อแพนกวินครับ เจ้าของเพจและก็ช่องต่อแพนกวินที่มีผู้ติดตามรวมกว่า หนึ่ง ล้านคนนะครับ ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือทั่วไปนะครับ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพจสมองไหลได้ทุกๆช่องทางนะครับ ทั้งทาง YouTube Facebook Instagram แล้วก็ TikTok และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดอาหารสมองดีๆ ที่จะช่วยเพิ่มเงินในกระเป๋าให้คุณทุกวัน และนอกจากนี้ครับ คุณยังสามารถฟังได้ทางช่องทางพอดแคสต์อื่นๆ อย่าง Apple Podcast Google Podcast Podbean แล้วก็ Spotify อีกด้วย และถ้าคุณอยากจะเรียนวิชาหาเงินออนไลน์แบบลงลึกถึงรายละเอียดเหมือนจับมือทำเนี่ย ก็สามารถติดตามได้ทางไลฟ์ของเพจสมองไหลทุกสัปดาห์ครับ แต่อย่างที่บอกครับว่าเนื้อหาในไลฟ์เนี่ยคือเนื้อหาที่ลงลึกแล้วก็เป็นความลับ ดังนั้นเนี่ยผมจะไลฟ์จบแล้วลบเลย ถ้าคุณไม่อยากพลาดความรู้ดีๆที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลเนี่ย ผมแนะนำให้แอดไลน์ไปที่ แอดไซน์สมองไหล แล้วทุกครั้งที่มีไลฟ์ใหม่ ผมจะส่งแจ้งเตือนตรงไปยังมือถือของคุณทันทีเลย ซึ่งผมจะทิ้งลิงก์ไลน์เอาไว้ที่ description ครับ ก็สามารถกดเพิ่มเพื่อนแล้วเข้ามาลุยด้วยกันได้เลย และพบกับสมองไหล Story ได้ใหม่ตอนหน้าครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ผมนาฟิตจากสมองไหลขอลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ